สี่สามสองอ่ะ Happy Birthday ย้อนหลังค่ะคุณออฟ
ขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนครับ
สามสิบสามปีจงเจริญค่ะ
สามสิบสามปีแล้วเหรอครับเนี่ย
เอออ่ะย้อนไปหน่อยวันที่วันเกิดจริงๆยี่สิบมกราเนาะ
ครับ
เราเราทำอะไรอยู่ตอนนั้น
เอ่อตอนนั้นอยู่ที่เวียดนามครับไปไปแฟนมีตที่เวียดนามครับแล้วก็เอ่อได้ฉลองกันในห้องครับเพราะเขาไม่ให้เราออกไปไหนครับแล้วก็แบบว่าเออเป่าเค้กกันกินข้าวกันในห้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนั้นมีคนพิเศษอยู่ยังไงบ้าง
คนพิเศษเหรอ ออฟกันเตนิวครับเบลูกา in เวียดนามแล้วก็มีพี่กวางครับมีเอ่อพี่แจ็คไปปะวะเวียดนาม ไม่ได้ไปใช่ไหมเออแล้วก็มีบัม ไม่บัมก็เนี่ยครับมีเพื่อนๆที่บริษัทครับ
แต่สี่คนก็คือแบบว่าตัวจี๊ดเท่านั้น
วุ่นวายวุ่นวายชิบเป่งครับวุ่นวายชิบเป่งเลย
ใครถือเค้กให้เราวันนั้น
การการเป็นคนถือเค้กครับ ไม่เป็นไรครับทุกคน ของร่วงนิดหน่อย
เออ
การเป็นคนถือเค้กครับก็น่าจะเขาก็ถือหลายก้อนแล้วครับ
แล้วตอนนั้นเราเราคิดแบบว่าเราไม่ได้ไปไหนเนาะช่วงนั้นอะเราอยู่สี่คน
ใช่ ครับ
ความบริเวณมันเกิดขึ้น
ครับ
เราก็ตัวจี๊ดตัวเต็งตัวหนึ่งตัวตึงเลยนะ
ไม่นะเราเป็นคนเรียบร้อยจริงๆแล้วอ่ะไอ้นั้นอันนั้นคือการแสดงครับ
ออกมาแสดง
การแสดงใช่
ทำงานในวันเกิดเป็นไงคะ
ครับ
เป็นไง
การทำงานในวันเกิดเนี่ยหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยวันเกิดเราต้องได้พักเราต้องมาอยู่กับที่บ้านอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าการทำงานในวันเกิดมันมันทำให้เราเหมือนแบบก้าวไปข้างหน้าสมมุติว่าอันนี้มันวันวันสำคัญของเราใช่ไหมแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราได้ทำอะไรในวันนี้แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ มันมีงานในวันเกิดอ่ะมันก็มันก็ควรจะต้องดีใจป่าวะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแสดงว่าเราเลือกงานก่อน
เออ ใช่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 ครับเพราะเราอยู่ได้ด้วยงาน
ไม่ได้ด้วยเงิน
ไม่ใช่ด้วยเงินครับด้วยงาน
เออ เราได้ซื้อของขวัญให้อะไรให้ตัวเองไหมสามสิบสามปีนี้
ของขวัญปีนี้เหรอครับอ๋อยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยครับเก็บเงินเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าลงเสาบ้านแล้ว
อ๋อ
ใช่ เดือนหน้าลงเสาบ้านแล้วก็ก็ต้องเก็บให้ได้มากที่สุดตอนนี้ครับ อะไรทุกอย่างก็เลยรักไม่งั้นไงวันเกิดทำไมเราถึงทำงาน รู้หรือยัง รู้แล้วใช่ไหมครับทุกคนใช่ตามนั้นเลย
เออ
อ่าแล้วน้องรักคนสนิทซื้ออะไรให้เป็นของขวัญวันเกิด
การเหรอครับ
เตนิวมั้ย
ยังไม่ได้ซื้อเตนิวก็ไม่ได้ซื้ออันนั้นไม่ต้องหวังอะไรเลยไอ้การนี้ก็ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยครับตอนนี้ก็ยังยังไม่มียังไม่มีครับเดี๋ยวเรา
ทวงไหมทวงไหม
ไม่ทวงไม่ทวงเดี๋ยวถ้าเขาอยากให้เขาจะให้เราเอง
บอกผ่านไปหรือยัง
ก็พูดพูดไปแล้วพูดไปพูดไปแล้วครับว่าเอ้ยยังไม่เห็นมีเลยนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันนี้แหละ วันนี้
ไม่แน่ไม่แน่เขาอาจจะเตรียมมาก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะ
เออ พูดถึงวันนี้เลยเนาะจัดงานปาร์ตี้วันเกิดกับแฟนๆร่วมเจ็ดร้อยคนเลยทีเดียวทำไมถึงเป็นหมูกระทะ
ครับ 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 หมูกระทะใช่ป่ะเพราะจริงๆแล้วเราเคยคุยกับน้องๆเขาไว้อยู่แล้วครับว่าเราอ่ะเฮ้ยอยากเลี้ยงหมูกระทะว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่า เออเราไม่ต้องการคนแบบ สามพัน สี่พัน คนในวันเกิดซึ่งเราดูแลไม่ไหวอะครับแล้วเจ็ดร้อยคนอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ย ให้มองตรง เออ อย่างนี้นะครับทุกคนเราก็รู้สึกว่าในวันเกิดของเราเนี่ยเราแบบเออห้าประมาณเจ็ดร้อยคนแล้วร้านรับได้ทั้งหมดเนี่ยเราดูแลไหวเพราะว่าเราอยากแบบ ให้ทุกคนที่มามีความสุข
อืม
ความสุขกับเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาแล้วก็แบบมาได้พูดคุยกับเราด้วยไม่งั้น สามพัน คนกว่าจะ
แสดงว่า
งานหกโมงเช้าเสร็จเที่ยงคืนอย่างเงี้ยไม่ไหว
แสดงว่าเจ็ดร้อยคนวันนี้ถึงทุกคนแน่นอน
แจกซองทุกคน
เออ
เอออ่ะเราอยู่ด้วย
คนละหนึ่งซองได้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวเลยนะฮะ
แต่ว่าแต่ก็มีบางบางบางคนบางแฟนคลับที่พลาดโอกาสนี้เหมือนกันว่าเราเราได้เจ็ดร้อยคน
ครับ อือหือ
เราอยากจะฝากบอกอะไรไหม
เฮ้ยไม่ต้องเสียใจเลยเราไม่ได้จัดปีนี้ปีเดียวปีหน้าเดี๋ยวเราเจอกันนะครับไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวเราไปเจอตามงานอีเวนต์หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับแต่ว่าแค่วันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเราแค่อยากแบบดูแลดูแล
อ๋อ
take care ทุกคนให้ให้ไหวมากกว่าครับก็ก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้แบบว่าเปิดเยอะกว่านี้นะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ
อ่ะพูดถึงแจกซองล่าสุดก็เพิ่งให้อั่งเปาถึงกันไป
ครับ ให้กันด้วย
ใช่ไหม
ใช่ครับให้คนที่ตึกหมดเลยทุกคนครับ
อ๋อ
ให้ให้ไม่ใช่ทั้งตึกให้ชั้นชั้น จี เอ็ม เอ็ม ที วี อะครับให้ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ทุกคนถ้าถ้าเราเจอคนไหนเราก็ให้ทุกคนเลย
ทุกคนได้เท่ากันหมด
อ๋อ
ได้เท่ากันหมดครับ ได้เท่ากันหมดคนละร้อยทำไมอะ ก็ให้ทุกคนให้ทุกคนให้ทุกคนเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาทำงานให้เราทั้งปีอ่ะวันนี้เป็นวันเดียวที่เราจะมีโอกาสมอบมอบอะไรก็แล้วแต่ให้เขาได้บ้างอะไรเงี้ยครับปีหนึ่งเราขอให้ให้คนที่ให้เรามาทั้งปีอ่ะหนึ่งวันผมรู้สึกว่าเราเราควรจะให้กลับคืนบ้างครับ
เราก็เป็นผู้ให้เนาะเพราะว่าแต่ก่อนเราเป็นผู้รับ
ใช่ครับเอาจริงๆในสามร้อยหกสิบห้าวันอ่ะผมว่าผมรู้สึกว่าผมเป็นผู้รับมากกว่าผู้ให้ในวันหนึ่งที่ผมสามารถให้ได้อ่ะผมก็ให้ให้คนที่เหนื่อยมาพร้อมๆกับเราอ่ะครับให้เขาแบบมีกำลังใจอ่ะอ่ะเงินอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเขาได้รับอะไรในในสิ่งที่เราตั้งใจจะให้สักอย่างหนึ่งเขาน่าจะแบบเออดีใจกับมันอะไรเงี้ยครับ
อืม แต่วันนี้นอกจากแฟนๆมีทั้งแฟนไทยแล้วแฟนอินเตอร์ด้วยเนาะ
เจอ
ครับ
ของขวัญขวัญเพียบเลย
เต็มเลยเอากลับไปไงไม่รู้เลย
เออเหมือนจะทุกป
ครับ
ี
ดีใจดีใจมากๆครับที่ที่ยังมีคนมาเยอะๆแบบนี้อยู่นะครับแล้วก็มีแฟนคลับทั้งไทยต่างประเทศอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับอยากให้ทุกคนแบบ เออก็สนับสนุนไปเรื่อยๆนะครับอยากให้อยากให้อยากให้อยากเห็นอยากเห็นภาพแบบนี้ไปเรื่อยๆมากกว่า เนาะ
กี่ปีแล้วคะกับเอากับแฟนคลับ
โอ้ เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดแปด
อันนี้ไม่ได้บอกใบ้เลขใช่ไหม
เราจัดงานกับแฟนคลับมากี่ปีแล้วอะ อายุการทำงานอ่ะเนอะเจ็ดแปดปีครับประมาณเจ็ดแปดปีประมาณนั้น
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้บอกหวยใช่ไหม
เจ็ดแปดเจ็ดแปดครับ เจ็ดแปดปีประมาณนั้น
เออ
ครับ
ก็ยังเหนียวแน่นอยู่เหมือนเดิมนะพี่ออฟ
ดีดีแล้วครับดีครับคือเอาจริงๆมันมันมันเพิ่มขึ้นทุกๆปีด้วยครับก็ก็ดีใจมากๆเลยที่ที่คนยังเยอะขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ครับมันทำงานมันก็มีความสุขนะครับนึกออกไหมว่าเราแบบมีคนสนับสนุนเราเรารู้เรารู้ว่าเราทำงานให้ใครดูอะไรอย่างเงี้ยเออมันดี
เนาะอ่ะพูดถึงซีรีส์พี่ออฟหน่อยละกันเนาะ
ครับ
อี พี ล่าสุดวันนี้
เอ่อ อี พี วันนี้ครับ อี พี สิบเอ็ดครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยแก๊งสามทหารเสือสามอาหารเสือของเราเนี่ยเขา อยู่ในการแข่งขันละเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการแข่งขันเนี่ยมันจะสนุกขนาดไหนเราก็ได้แบบเป็นกำลังใจอยู่ข้างนอกเนาะแล้วก็คอยหงุดหงิดหงุดหงิดคอยแบบเอ้ยมันจะไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยอยู่ข้างนอก
เออล่าสุดไป ล่าสุดไปต่อยพี่เชฟแล้วไง
ก็เบาๆอะครับนิดนึงแช่งมาเหรอแช่งมามาทำไมไม่ต้องมานะฮะ
เออ เออ
เดี๋ยวสิบมาเองนะฮะเทนมานะฮะ
เออ เออ
เดี๋ยวรอดูครับคืนนี้ว่าจะสนุกขนาดไหนครับอันนี้ผมก็
เป็นแฟนกันแล้วด้วย
ใช่เป็นแฟนกันแล้วครับเป็นแฟนกันเรียบร้อยนะครับเหลือเวลาอีกสอง อี พี ด้วยกัน อี พี สิบเอ็ด แล้วก็ Final อี พี นะครับก็รอรอติดตามได้เลยบอกได้ไหมทุกวันอาทิตย์นะครับสองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับแล้วก็สามารถดู uncut แบบได้เต็มๆเลยที่ วี ที วี สี่ทุ่มครึ่ง
เอออ่ะ
อุ้ยฝากของเก่ง
นอกจาก เออนอกจากซีรีส์แล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เนาะไป
ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ครับเราจะไปญี่ปุ่นครับไปญี่ปุ่นเนาะแล้วก็เดี๋ยว ยัง
ของพี่อ๊อฟอยู่ในวันของการอะไรนะที่
part วันที่สองครับ
อืม
part entertainer
วันตึงทั้งนั้นเลย
วันใช่วันแรกเนี่ยจะเป็น part ร้องเพลง
อืม
วันที่สองเนี่ยคนทำอะไรไม่ค่อยเป็นจะอยู่วันนี้กัน นะฮะส่วนวันที่สามเนี่ยจะเป็นวันเต้น
เออ
นะฮะก็จะเป็นแบบแยกแยกวันวันที่สองจะเป็นแบบ entertain ความสนุกสนานเล่นเกมอะไรให้สนุกไป
อ่า
ครับ
เราเป็นตัวจี๊ดของมันเลยไหมคะ
ก็จี๊ดทุกคนผมว่าจี๊ดทุกคนน้องๆก็พร้อมกันจี๊ดอยู่แล้วครับแล้วก็เดี๋ยวผมรู้สึกว่าอยากให้น้องๆเนี่ยแบกแบกผมหน่อยอะไรอย่างงี้เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ค่อยไหวแล้ว
เอออะไรพี่สาวพี่สาวเนี่ยมันก็
ได้อยู่ป่ะ
ได้อยู่
ได้อยู่นะขอบคุณครับทุกคน
เนาะแล้วนอกจากซีรีส์แล้วงานเพลงแล้วมีอะไรอีกบ้างคะพี่ออฟ
เอ่อช่วงนี้ก็ พักละครอยู่ครับเดี๋ยวจะกลับมาถ่ายทีช่วงช่วงแบบ เอ่อกลางปีครับแต่เดี๋ยวจะบอกว่าเรื่องอะไรเพราะว่าตอนนี้เขายังสรุปชื่อเรื่องอะไรกันไม่ได้เลย
อ๋อได้เห็นใน
ครับ
part สองและอา part สอง
ใช่ใช่ part สองครับ part สองตอนนี้ก็เราเราถ่ายละครมาตอนนี้ทั้งหมดอะ รวมทั้งสองปีรวม ติดติดกันมาแบบสิบสี่ถึงสิบหกเดือนแล้วอะที่เราถ่ายละครมาต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง
เป็นปีเลยเหรอพี่ออฟ
ใช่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 ครับมันเยอะมากๆแล้วก็เลยอยากพักบ้างครับมันมันแบบเต็มไปแล้วอ่ะเออขอขอพักนิดนึง
แต่ว่าแผนปีเนี้ยของเรามีอะไรบ้างจะพักเยอะกว่ารับงานหรือยังไงเพราะว่าพูดบอกว่าลงเสาบ้าน
เออจะลงเสาร์ด้วย
ไม่ไม่ไม่ได้พักเยอะกว่าพักงานถ่ายละครใช้ชีวิตให้เป็นตัวเองจัดระเบียบร่างกายตัวเองทำให้มันเป็นรูทีนเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเนื่องจากตอนถ่ายละครน่ะมัน มันทำชีวิตเป็น routine ไม่ได้เลย routine ก็คือการถ่ายละครหกโมงสี่ทุ่มหกโมงสี่ทุ่มหกโมงสี่ทุ่มมันมันไปทำอย่างอื่นไม่ได้เลย อันนี้เราก็จะมีเวลาแบบเออคุยกับผู้รับเหมามากขึ้นทำนู่นทำนี่ทำนั่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะถึงเวลาแล้วที่เราต้องวางทุกอย่างให้มันเสร็จก่อน พอวางเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นคือเราจ่ายเงินอย่างเดียวละเออแล้วก็ไปตรวจบ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ โอ้หมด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 แน่กูหมดแน่กูหมดหมดแน่กูครับ
อ่ะ อยากให้พี่ออฟอยากให้พี่ออฟ อวยพรตัวเอง
ครับ
แล้วก็แฟนคลับ
อ๋อโอเคครับ ก็วันนี้วันเกิดมันใช่วันนี้วันเกิดสิเนื่องจากในวันเกิดของออมนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเลยแล้วกันนะครับมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ขอให้ปีนี้เนี่ยเป็นปีมังกรทองทุกคนเลยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความโชคดีนะครับ แล้วก็ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างเลยนะครับผมสาธุ ผมเอาเองด้วยนะครับพรนี้
ลา
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ